ครับ สวัสดีครับยูทูบ อัปเดตปลา หมอสีที่บ้านครับ ตัวเดิมเลย โหใหญ่แล้วตัวนี้ แต่ว่าใหญ่มาก ประมาณห้านิ้วผมได้แล้ว ตัวนี้อยู่ในตู้หกสิบนะครับ อยู่กับนกแก้ว แล้วก็ปลามังกรปลาตะเพียนเงิน เพียนทอง นี่ครับ สวยไหมครับตัวนี้ เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้หัวใหญ่แล้ว ไม่ยุบ ไอ้นี่ปลามังกรเงิน อ่า เล่นกล้อง ไอ้ตัวนี้ชื่อหัวหมอ ภรรยาเป็นคนตั้งให้ เป็นตัวหลักของบ้านเลย ตัวแรกเลย การเลี้ยงปลามัน ปลาหมอสีไม่ยากครับ เขาบอก ปลาหมอสีให้เลี้ยงใน เลี้ยงในตู้ตัวเดียว นี่ผมเลี้ยงตั้งสิบกว่าตัวไม่เห็นเป็นไร ไป เทลด้วย ผมว่ามันแล้วแต่ปลาครับ ปลาบางตัวก็อยู่ด้วยกันได้ บางตัวก็อยู่ไม่ได้ นี่ผมเห็นก็เห็นก็เลี้ยงตั้งหลายตัวไม่เห็นมันกัดมันอะไรกันเลย ตะเพียน โตแล้ว นี่ปลาอะไรไม่รู้ สวัสดีสมาชิกหน่อย ตัวนี้เชื่องนะผม มันหัวหัวใหญ่มากเลยตัวนี้ ไซส์ประมาณ กี่นิ้วอะ สามนิ้วสี่ สี่นิ้วผมอะ ผมเลี้ยงมานานแล้วตัวเนี้ย หัวแบบลูกเบลอเลย ให้กินอาหารเม็ดสลับกับกุ้งสด สมบูรณ์นะผมดูสีสัน นี่ยังไม่เปิดไฟนะ ถ้าเปิดไฟนี่ ชัดกว่านี้นะผม นี่แบบสีธรรมชาติเลย แดง นึกว่าย้อมสีอ่ะ อ๋อบังบังบัง เห็นไหมตัวเนี้ย นี่อันนี้เขาแฟนเขา แฟนเขาเป็นนกแก้ว แต่นกแก้วไข่ สองรอบแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่ามันไข่แล้วมันก็หาย ไข่แล้วหายครับไม่รู้เป็นอะไร ผมก็เพิ่งเลี้ยงเลยดิปลาไม่รู้ประสบการณ์ครับ มันน่าจะ กลัวปลาตะเพียนกินหรือเปล่าแบบ หวงอย่างเงี้ยมันก็เลยกินเอง ประมาณนั้น Red Tail เพิ่งได้มาใหม่เอา Red Tail มังกรก็อยู่มังกรอ่า เห็นไหมอยู่ด้วยกันได้ ไม่กัดกัน อัปเดตแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะผมจะหาตัวเมียมาให้มันนะ